สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา ให้ความช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนให้แรงใจนะคะ แต่จะบอกว่า คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ไม่ใช่หนู ไม่ใช่เรา ไม่ใช่หนูแน่นอน คนที่อยู่เบื้องหลัง ก่อเกิดเมืองใหม่ มีสองคนนะคะ ที่เป็นบุคคลสำคัญ ซึ่งหนูไม่มีความสามารถในการสร้างเมืองใหม่อย่างแน่นอน มีบุคคลสำคัญสองคนที่ จะให้รู้นะคะ ว่าเขาอยู่เบื้องหลังการสร้างเมืองใหม่ เมืองใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มีคนขับเคลื่อนอยู่สองคน หลักๆเลยนะคะ มีสองคน แล้วก็ที่รองอ่ะจะไม่เอ่ยนะคะ ก็รู้กันอยู่แล้วว่ารองเนี่ยคือใครบ้าง รู้จักกันหมดแล้วล่ะ หลักๆเลยก็คือ ปราชญ์พระราชาแห่งเมืองปราชญ์ท่านให้การสนับสนุนสร้างเมืองใหม่ กับนายปรีชา นายปรีชาเนี่ยอยู่เบื้องหลัง ปิดทองใต้ฐานพระนะคะทำงานกับพระราชาแห่งเมืองปราชญ์เพื่อที่จะก่อเกิดกำเนิดเมืองใหม่ นายปรีชานี่ฉลาดมากมีความสามารถรอบรู้ทุกสรรพสิ่ง คือทั่วโลกเนี้ยไม่มีใครเกินนายปรีชา แล้วเจ้าเมืองที่ชื่อที่มีเจ้าเมืองที่มีความเป็นปราชญ์อ่ะ เจ้าเมืองแห่งปราชญ์อ่ะชาญฉลาด ฉลาดมาก เจ้าเมืองปราชญ์นี่ฉลาดมาก ฉลาดที่สุดนะคะ ฉลาดแล้วก็แบบเหมือนมีอภิญญาญาณ เหมือนมีตาทิพย์หูทิพย์ตลอดเวลา ก็รู้ว่านายปรีชาเนี่ย แอบทำความดีให้พระราชา พระราชาก็เลยว่า อุ๊ย นายปรีชาเนี่ยเป็นคนดีนะ ทำงานให้พระราชาไม่เปิดเผยตัวตน เหมือนปิดทองใต้ฐานพระอยู่นะคะ นายปรีชาเนี่ย พระราชาแห่งเมืองปราชญ์ก็ฉลาดฉลาด ส่วนนายปรีชานี่ก็ฉลาดกว่าอีก รอบรู้ทุกสัมภากรน่ะ ได้หมดอะไรจะมานี่นายปรีชานี่ได้ทุกเรื่อง ขยันฉลาดเก่ง แล้วก็ทำงานแบบลับๆ ส่งข้อมูลให้พระราชาเมืองปราชญ์นี่ตลอด พระราชาเมืองปราชญ์นี่ก็ รู้ค่ะว่านายปรีชานี่ขยันแล้วก็ทำงานถวายความจงรักภักดีให้กับพระราชาเมืองปราชญ์ ก็เลยให้งบสนับสนุนตลอดเวลาแต่ทั้งสองเนี่ย นายปรีชาเนี่ยทำงานให้พระราชาเมืองปราชญ์พระราชาเมืองปราชญ์ก็ส่งบรรณาการช่วยเหลือให้ต้นทุนคอยสนับสนุนให้นายปรีชาไม่มีคนรู้นะคะเมืองใหม่จะเสร็จแล้วยังไม่มีคนรู้เลยบางคนก็รู้นะคะแต่นายปรีชาก็แอบทำไม่เปิดเผยนะคะ พอมีคน มาช่วยเขาก็ยิ่งสนับสนุนใหญ่เลยคราวนี้พอมีคนเข้ามาช่วยอะค่ะมันก็ มีคนที่ไม่อยากจะให้เกิดเมืองใหม่เพราะอิจฉา นายปรีชาก็เลยต้องทำงานอย่างลับๆเพราะถ้าทำงานแบบเปิดเผยตัวตนเนี่ย โชว์ว่าผลงานของเขาเนี่ย นายปรีชาคงไม่ได้เมืองใหม่นะคะเขาก็เลยหลบซ่อนในการทำความดี คนดูเขาภายนอกก็หาว่าเขาขี้เกียจเกเรเอาแต่เล่น แต่แท้ที่จริงแล้ว เมืองใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย นายปรีชาเป็นคนขับเคลื่อนทั้งหมด ขับเคลื่อนแบบลับๆไม่ได้ปิดทองหลังพระแต่เป็นปิดทองใต้ฐานพระ นะคะให้การสนับสนุนนายปรีชาด้วยนะคะ มีคนเมื่อก่อนเนี่ยมีคนมากมายทั่วโลกเลยอ่ะให้การสนับสนุนนายปรีชา พอเห็นนายปรีชาทำ พอนายปรีชาทำก็สนับสนุนกัน แล้วอยู่มาวันหนึ่ง นายปรีชาถูกทำร้ายถูกขู่จะเอาชีวิตห้ามไม่ให้แตะต้อง เมืองใหม่ไม่ให้สร้างเมืองใหม่นะคะหยุดสร้าง ถ้าแกสร้างฉันเอาแกตายแน่ ปรากฏว่านายปรีชาเข้าคุกค่ะ นายปรีชาติดคุกค่ะ นายปรีชาก็เลยวางแผนใหม่ถ้าฉันทำแบบนี้ ฉันคงตายอยู่ในคุกนั่นแหละ ทีนี้ ก็มีคนไปช่วยนายปรีชาออกจากคุกเพราะว่าเขารู้ว่านายปรีชาเนี่ย ทำงานหนักมากปิดทองใต้ฐานพระแหละอยากให้มีเมืองใหม่ถวายแก่พระราชาเมืองปราชญ์ พระราชาเมืองปราชญ์ก็ฉลาดช่วยทุกอย่างแต่แอบนะคะแอบช่วยนายปรีชา เพราะพระราชาก็เลย ส่งคนมา ช่วยนายปรีชาให้ออกจากคุก เยอะแยะเลยนะคะมาช่วยกัน แล้วเมื่อนายปรีชาออกจากคุกมาได้เนี่ยติดคุกเลยนะคะทำความดีสร้างเมืองใหม่เนี่ย นายปรีชาบอกถ้าฉันทำแบบนี้ ฉันติดคุกแล้วไม่ได้ออกมาสร้างเมืองใหม่ วางแผนใหม่เลยค่ะวางแผนกับ ชาวบ้านอ่ะเพื่อนๆอ่ะที่อยู่ในละแวกบ้านอ่ะเอายังไงดีถ้าเราทำแบบนี้ คนที่มันไม่ต้องการให้เกิดเมืองใหม่มันขวางอ่ะ พวกมารเนี่ย มันจะต้องเอาเราให้ตายแน่เลยขนาดเราทำแบบเนี้ย ยังติดคุกไปแล้วอ่ะแล้วตอนนี้ถ้าไม่ได้พระราชาเมืองปราชญ์มาช่วยเราอ่ะ เราไม่ได้ออกจากคุกแน่ พระราชาเมืองปราชญ์นี่ฉลาดนะส่งคนมาช่วย ออกจากคุกได้ วางแผนกัน เราทำงานกันกลางคืนสิกลางวันเราก็ไปเล่นกัน ไปเที่ยวไปกินไปเล่นทำเป็นแบบ ผู้ชายที่เสเพลเพลย์บอยอ่ะ เอาให้ครบเลย อะไรนะกินเหล้าเข้านาลีการพนัน ไปว่ายน้ำ ไปกระโดดตึก ไปขับรถเล่น วันวันนึงไม่ต้องทำอะไรกลางวันนะกลางวันนี่เราไม่ต้องทำอะไรกันเราขับรถเล่นตะเวนรถเหมือนคนไร้ค่า ทำตัวให้เป็นคนไร้ค่า และไอ้คนที่มันจ้องจะเอาเราเข้าคุกอ่ะ มันจะมองข้ามเราแต่เราจะมีผลเสียตรงที่ว่า คนที่เขาเคยให้การสนับสนุนเราเขาเชื่อถือเราเขาก็จะล้มเลิกการสนับสนุนเขาจะไม่เชื่อถือเราแล้ว ทำยังไงได้ล่ะ เราก็ต้องเลือกนายปรีชาก็พูดกับเพื่อน เราต้องเลือกที่จะทำงานใหญ่ ให้เสร็จ ส่วนคนที่เขาเลิกสนับสนุน เดี๋ยวถ้าเขารู้เขาจะกลับมาสนับสนุนเราอย่างแน่นอนและมากกว่าเดิม นะคะนายปรีชาก็พูดเพราะนายปรีชาเป็นคนฉลาดกับเพื่อนนะคะเพื่อนเยอะมากนายปรีชาเนี่ยปรึกษากันทำงานกลางคืนค่ะกลางวันก็ขับรถเล่นกันไปกินกาแฟกันไปโดดน้ำไปว่ายน้ำไปทะเล นะคะไปขึ้นเขา โอ้โหไปลุยป่า อะไรสารพัดนะไปนั่งร้านอาหาร เหมือนคนเสเพลอะนะสร้างกระแสให้ตัวเองเน่าที่สุดน่ะเพื่อที่คนร้ายอ่ะมันจะได้ไม่เอาเขาเข้าคุก ฝากนะคะใครที่เคยให้การสนับสนุนนายปรีชาและเพื่อนเพื่อน ให้การสนับสนุนเขาด้วยนะคะเพราะเขาอยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อน ของเมืองใหม่ เพื่อที่จะสร้างเมืองใหม่ถวายพระราชา พระราชาแห่งเมืองปราชญ์ พระราชาแห่งเมืองปราชญ์เนี่ย เมืองเนี้ยเป็นเมืองที่ฉลาด แต่ก็มีคนไม่หวังดีโจมตีพระองค์ตลอดเวลา หาทางที่จะกำจัดพระองค์ตลอดเวลาอยากได้เมืองไงคะไม่สร้างเมืองแต่จะยึดเมืองของพระราชาเมืองปราชญ์ แล้วพระราชาเมืองปราชญ์นี่เขาฉลาดอยู่แล้วค่ะ ที่มีคนเขาลือกันนะได้ยินบ่อยมาก พระราชาเมืองนี้ฉลาด มีพระราชาเป็นปราชญ์ฉลาดเกิน ก็ให้การสนับสนุนลับๆกับนายปรีชานายปรีชาก็ ยินดีมากเลยค่ะยอมเจ็บยอมปวดยอมโดนทุบตียอมโดนด่า ยอมที่จะโดนลิดรอนค่าใช้อะไรนะ งบประมาณ รายได้ที่เคยได้มาก็โดนลิดหมดเลยเพราะว่า เขาคิดว่านายปรีชาเนี่ยไม่ทำงานแล้ว คนเข้าใจผิดนะคะเข้าใจใหม่ นายปรีชานี่อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนเมืองใหม่ ปรีชานี่คือความสามารถ รอบรู้ทุกสัมภากรทุกสิ่ง ให้การสนับสนุนพระราชาเมืองปราชญ์ทั้งสองนี่ทำงานประสานกันน่าดูเลยนะคะ พระราชาเมืองปราชญ์ทำงานแบบลับๆปกปิดส่วนนายปรีชาเนี่ยทำกลางวันไม่ได้แล้วถ้าทำกลางวันติดคุกแอบทำกลางคืนค่ะ ก็เลยช่วยส่งข้อมูลกันจนตอนนี้ แปลนที่จะสร้างเมืองใหม่เป็นรูปเป็นร่าง นะคะแล้วเตรียมที่จะลงเสาเข็มแล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ เขาขุดหลุมใกล้ขุดหลุมลงเสาเข็มสร้างผังใหม่เมืองใหม่นะคะ ก็ฝากคนที่เคยสนับสนุนนายปรีชานะคะ กลับมาให้การสนับสนุนเขาด้วยนะคะ เราเองก็ทำร้ายเขามาไม่น้อยก็กราบขอโทษ นายปรีชา แล้วก็กราบขอโทษ คนของนายปรีชาทุกๆคนนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนายปรีชา การสร้างภาพเขาไม่ได้สร้างในคนเดียวแต่เขาต้องสร้างเป็นทีม หลอกว่า ไม่ทำงานไม่ทำมาหากิน จนคนด่าเขาว่าเป็นขอทานเขาก็ทนนะคะไม่พูดไม่ปีปากไม่เถียงเคยเห็นนายปรีชาออกมาเถียงอะไรนะไม่มีเนาะ มีแต่ลูกทีมเขาอะ ที่ช่วยเขาออกมาเถียงแทนเพราะว่าเขารู้ไงคะว่านายปรีชาทำงานหนักปิดทองใต้ฐานพระ ฝาก พ่อแม่พี่น้องกลับมาให้การสนับสนุนนายปรีชาและทีมงานทุกคนนะคะเพราะว่าตอนนี้ผังเมืองเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีฤกษ์ลงเสาเข็มทุกคนจะได้อยู่เมืองใหม่นะคะ ส่วนพระราชาเมืองปราชญ์ก็สนับสนุนยิ่งตอนนี้ยิ่งรู้ว่านายปรีชาขยันทำงาน สนอง ใต้พระยุคลบาทพระราชาเมืองปราชญ์ก็ให้งบสนับสนุนทุกงบ บุคคลสองคนนี้สำคัญนะคะแล้วยังมีการขับเคลื่อนของลูกทีมนายปรีชาอีก โอ้โหเยอะนะคะก็กลับมาขอร้องนะคะกลับมาสนับสนุนนายปรีชาด้วยแล้วทุกลูกทีมเขาทุกคนนะคะ ให้ได้มากกว่าเดิมนะคะไม่ใช่เอาเท่าเดิมสนับสนุนเขานะคะเพื่อการขับเคลื่อนเมืองใหม่ เขาไม่อาจที่จะทำผลงานให้ ประจักษ์แก่สายตาได้เพราะถ้าเขาทำงานออกเบื้องหน้ากล้องติดคุกค่ะแล้วไม่ได้ออกมาทำงานนะคะ เขาจึงวางแผน เล่นกันกลางวันเล่นกันกลางคืนทำงานประมาณนี้ก็ฝากไว้นะคะแล้วเราก็อยู่ เบื้องหลังนิดหน่อยก็กราบขอบพระคุณ แล้วก็กราบขอโทษขออโหสิกรรมทุกท่านทุกคนที่เราได้ล่วงเกินทั้งกายวาจาใจทำร้ายท่านไว้มากมายคิดว่าท่านไม่ทำงานคิดว่าท่านเล่นกันแต่พอเช็คไปแล้วลึกๆโอ้โห ทำงานกันไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ กลางวันสร้างภาพเล่นกลางคืนลุยงานกันไม่หลับไม่นอนนะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ให้การสนับสนุนนายปรีชาอีกครั้งนะคะเมืองใหม่นี้ชื่ออะไรคะ ปราชญ์แห่งนครปรีชานะคะเดี๋ยวเราจะได้อยู่เมืองใหม่กันแล้วนะคะมีความสุขนะคะเลิกทะเลาะกันได้แล้วโชคดีสวัสดีค่ะ